นี่ค่ะทุกคนขึ้นช่ายของยายมะลิกำลังงามเลย นี่ นี่ขึ้นช่ายงามๆของเราเลยค่ะ นี่ทำวันเดียวก็ได้กินแล้วค่ะทุกคน อร่อยเปรี้ยวแล้วจริงๆ เปรี้ยวกำลังดี สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai Living Guam USA ค่ะ วันนี้ยายมะลิตื่นขึ้นมาก็แดดออกแล้วค่ะทุกคน แดดจ้าแล้ว ยังเช้าอยู่แต่ว่าแดดออกแล้วเนาะวันนี้บรรยากาศดี แล้วก็ยายมะลิพาทุกคนมาเปิดคลิปที่ป่าขึ้นช่ายของยายมะลิค่ะ ขึ้นช่ายของยายมะลิกำลังงามเลยนะคะ ทุกคนนี่ ก็จะมีหญ้านิดนึงเพราะว่าหญ้าที่นี่แรงมาก เวลายายมะลิเก็บขึ้นช่ายถึงจะเก็บหญ้าให้เขาทีหนึ่งเนาะ เพราะว่ายายมะลิเก็บหญ้าไม่ไหวเพราะว่าหญ้าที่นี่แรงมาก นี่ วันนี้นะคะทุกคน วันนี้ยายมะลินึกอยากกินกะหล่ำดองใส่ขึ้นช่าย วันนี้ยายมะลิก็เลยจะพาทุกคนมาทำขึ้นช่ายดองใส่กะหล่ำหรือกะหล่ำดองใส่ขึ้นช่าย แล้วก็ยายมะลิมะเขือยายมะลิก็เหลืองแล้วเนาะ ยายมะลิก็จะใส่มะเขือเหลืองด้วยวันนี้ เดี๋ยวยายมะลิจะพาทุกคนมาเก็บขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายยายมะลิเนี่ยค่ะทุกคน ยายมะลิไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลย เปิดให้เขาเกิดขึ้นตามธรรมชาติเนาะ เขาก็จะงามของเขาแบบนี้เอง เพราะว่าที่นี่ที่กวม USA เนี่ย ที่หรือว่าที่กวมอเมริกา ที่กวมอเมริกานี่ค่ะทุกคนฝนจะตกบ่อยยายมะลิก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไร เขาก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติของเขานี่ งามงามเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะขึ้นช่ายนี่นะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะทุกคน เวลาตัดก็ตัดให้มันถึงโคนเขาเลย เพราะว่าถ้าเราตัดถึงโคนเขามันก็จะแตกนี่ค่ะขึ้นช่ายของยายมะลิต้นงามไหมคะทุกคนนี่พอได้ขึ้นช่ายมาแล้วนะคะ ก็จะเก็บหญ้าออกเพราะว่าหญ้าเขาเยอะมากเดี๋ยวยายมะลิจะพาทุกคนไปเก็บหญ้าออกนะคะ ดูสิคะทุกคนมะเขือยายมะลิก็เหลืองแล้วเนี่ย เดี๋ยวยายมะลิเก็บมะเขือเหลืองไปใส่ผักกาดดอง เราได้ขึ้นช่ายมาแล้วเราก็จะมาเก็บหญ้าออกนะคะ เพราะว่าหญ้าเยอะมาก <laughs> เราก็จะมาเก็บหญ้าออกแบบนี้ ไม่ใช่หญ้าหรอกเศษไอใบ เศษใบที่มันตายหรือว่าเศษหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้เราจะเอาแค่นี้ นี่ขึ้นช่ายเรางามงาม ยายมะลิปลูกไว้ตั้งนานแล้ว ขึ้นช่ายนี้เขาอยู่ได้เขาทนนะคะ ทุกคนอยู่ได้นานหลายปี ยายมะลิปลูกมาได้ ไม่ใช่จะ มาได้7 ปีแล้วขึ้นช่ายเขาทน ปลูกทีเดียวกินได้ยาวๆเลย แล้วก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะคะ ทุกคนก็ปล่อยให้เขาไว้อย่างนั้นแหละเพราะว่าถ้าฝนตกเขาก็จะงาม <laughs> นี่ ขึ้นช่ายต้นอวบของเราเลยค่ะ เดี๋ยวเยมนี่จะพาทุกคนไปดองขึ้นช่ายใส่กระหล่ำ อร่อยหลายทานกันวันนี้ ยายไม่ได้นึกอยากกิน นี่ไม่ได้กินนานหลายปีละ วันนี้ได้เลิกงามยามดี จะพาทุกคนไป ดองขึ้นช่ายใส่กระหล่ำ <laughs> แล้วก็มะเขือนี่นะคะ ทุกคน ลมแรงมาก มะเขือนี่นะคะ ทุกคนใส่ลูกอ่อนก็ได้หรือลูกเหลืองก็ได้แล้วแต่เราชอบเนาะมันใช้ได้ทั้งสองอย่าง วันนี้ยายมะลิมีสองอย่างก็จะใส่ทั้งสองอย่างทั้งลูกเหลืองแล้วก็ ลูกอ่อน หรือว่าลูกกำลังเขียวๆอยู่เนาะมันใช้ได้ทั้งสองอย่าง ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวยายมะลิขออนุญาต ทำความสะอาดขึ้นช่ายก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าผักดองยายมะลิมีอะไรมั่งนะคะ นี่ก็จะมี ขึ้นช่ายกะหล่ำ มะเขือเหลืองแล้วก็มะเขืออ่อน อันนี้ข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วนะคะข้าวเหนียวมีเกลือมีน้ำตาล แล้วก็จะมีอันนี้คือน้ำต้มสุกนะคะ ทุกคนยายมะลิก็จะต้มไว้เลย เพราะว่ายายมะลิจะใส่ตอนที่เขาอุ่นๆยายมะลิก็เลยต้มไว้เลย นี่น้ำต้มสุกแล้วก็ตอนนี้ก็ร้อนๆอยู่ นี่คือ วัตถุดิบของเราที่จะทำผักกาดดองในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย อันดับแรกนะคะยายมะลิจะหั่นมะเขือไว้ก่อน ยายมะลิจะหั่นมะเขือแช่น้ำเกลือไว้ก่อนเนาะเพราะว่ามะเขือเรามันจะดำ มะเขือนี่หั่นตามชอบเลยนะคะมะเขือยายมะลิลูกใหญ่ยายมะลิก็จะหั่นแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราก็แช่น้ำไว้เลย ไม่งั้นมะเขือเราจะดำถ้าไม่แช่น้ำเกลือนะคะ ทุกคน นี่ค่ะมะเขือก็เสร็จแล้วยายมะลิก็จะแช่น้ำไว้แบบนี้เนาะมะเขือเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นกระหล่ำเลยค่ะ นี่ กระหล่ำเราจะไม่เอาไส้ในมันนะคะ ทุกคน เราจะเอาส่วนที่แข็งตรงนี้ออกเนาะนี่ตรงนี้ตัดออกเลย หั่นเสร็จแล้วก็มา แยกออกเป็นชิ้นใครชิ้นมัน เวลาเราใส่ ตอนที่เราไปคั้นใส่กับเกลือนะคะ ทุกคนจะได้ทำง่ายเนาะ ขึ้นช่ายนี่ยายมะลิก็จะมาอันนี้มันยาวไปเนาะ อันนี้มันยาวไปยายมะลิก็จะหั่นครึ่ง เหมือนกันแบบนี้ เพราะว่าถ้ายาวไปมันก็เวลากินแล้วมันกินลำบากเนาะ ขึ้นช่ายก็หั่นครึ่งเอาขึ้นช่ายนี้ยายมะลิก็ล้างมาแล้วนะคะ ทุกคน ล้างสะอาดแล้วเราก็มาหั่นครึ่งแบบนี้เลย อย่างยายมะลิพูดนะคะ ทุกคนแล้วแต่ความชอบจะหั่นชิ้นยาวชิ้นสั้นแค่ไหนก็หั่นได้เนาะ แล้วแต่เราชอบ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมคั้นผักเลยค่ะ คั้นหรือขยำเนาะขยำให้มันนิ่ม ยายมะลิก็ใช้เกลือแค่นี้นะคะ ทุกคน1 ช้อน ใส่ลงไปเลยอย่างนี้ แล้วเราก็เดี๋ยวยายมะลิจะขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ถุงมือเป็นพลาสติกมันก็จะ เหม็นได้กลิ่นเหม็นถุงมือเนาะ ได้กลิ่นเหม็นพลาสติก แล้วเราก็จะคั้นแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย ไม่ต้องขยำแรงนะคะ ทุกคน ค่อยๆขยำไปถ้าขยำแรงมากเดี๋ยวเขาจะเละ คือเราขยำไม่ให้เขาเละแต่ว่าเราขยำให้เขานิ่มนะคะ ค่อยๆขยำแบบนี้เลย ภาษาอีสานเรียกค่อยๆมุค่ะพี่น้อง ค่อยๆมุให้เขานิ่ม นี่ค่ะทุกคน ขยำแบบนี้นะคะ ขยำจนเกลือกับผักเขาเข้ากันหรือว่าจนผักนิ่มนะคะ ทุกคน ขยำหรือว่า ภาษาบ้านยังเรียกคั่น <laughs> นี่ทำให้เขานิ่ม จนเขานิ่มเขาเข้ากับเกลือได้แบบนี้ ขั้นตอนนี้ใส่เกลือเยอะได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าเราต้องเอาไปล้างเนาะนี่ ตอนนี้ผักกับเกลือของเราก็เข้ากันดีละ ต้องให้ผักนิ่มนะคะ ทุกคนให้เกลือเข้าซึมเข้าไปในผักให้ผักมันนิ่ม ยุบตัวลงแบบนี้ยายมะลิจะเอาไปล้างนะคะ ทุกคน ล้างเสร็จแล้วเราค่อยมาปรุงเครื่องเนาะเดี๋ยวยายมะลิขออนุญาตไปล้างแป๊บนึงก่อนนะคะยายมะลิก็ล้างผักสะอาดแล้วค่ะนี่ ยายมะลิล้างประมาณ 3-4 น้ำล้างให้เขาจนว่าความน้ำเขียวๆของเขาไม่มีนะคะ ทุกคน นี่ล้างให้เขาสะอาดแล้วก็มีไอ้ที่เขียวๆอะไรเงี้ยเอาล้างออกให้หมด เดี๋ยวยายมะลิก็จะใส่มะเขือนะคะ แล้วก็มะเขือใส่ไปเลย พอใส่น้ำตาลเสร็จยายมะลิก็จะใส่ข้าวนะคะ นี่คือข้าวเหนียวที่ยายมะลินึ่งไว้แล้วแล้วยายมะลิจะใส่น้ำให้เขา แยกออกจากกันแบบนี้ยายมะลิก็จะใส่เลย ใส่เข้าไปด้วยกันเลยแบบนี้เลย แล้วเราก็ขยำให้มันเข้ากันเลยค่ะทุกคน ยำให้เข้าน้ำเข้าเนื้อไปเลย อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ทำผักกาดดองทำไม่ยากอะทุกคนทำง่ายๆเนาะ ถ้าเราที่บ้านเรามีผักเยอะ แล้วก็สามารถทำแบบนี้ไว้กินได้หลายวันเนาะ ใส่ตู้เย็นไว้พอเรามีน้ำพริกอะไรก็กินได้ค่ะทุกคนกินด้วยกันได้อร่อย เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งของเราเนาะกินได้หลายวัน ยิ่งใส่ตู้เย็นไว้กินได้เป็นยายมะลิกินได้เป็น 2-3 อาทิตย์ค่ะทุกคน ทำผักดองนี่วันเดียวก็ได้กินแล้วค่ะทุกคน ทำไม่นาน แต่ว่าเราต้องตั้งไว้ข้างนอกก่อนเนาะพอมันเปรี้ยวแล้วเราค่อยใส่ตู้เย็นไว้ แต่ขั้นตอนนี้เราสามารถชิมได้นะคะแล้วก็เอามือแตะๆดูถ้าเราไม่พอเค็มไม่พออะไรเราก็สามารถเติมเกลือเติมอะไรได้ค่ะแล้วก็สามารถชิมได้ เพราะว่าผักไม่ใช่เนื้อเนาะนี่ยายมะลิก็ทำเสร็จแล้วได้ตั้งกระปุกหนึ่งกระปุกอย่างใหญ่เลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ ยายมะลิก็จะใส่น้ำต้มสุกเนาะนี่น้ำต้มสุกยายมะลิ อย่าให้เขาร้อนนะคะแค่พออุ่นๆแล้วก็เทใส่ลงไปแบบนี้เลย ใส่ให้ท่วมนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้เลย นี่ปิดฝาไว้แบบนี้ พอเราปิดฝาให้แน่นนะคะทุกคน ตอนนี้บ้านยายมะลิ9 โมงเช้า เดี๋ยวเรามาดูตอน4 โมงเย็นนะคะทุกคนว่าเขาจะเปรี้ยวได้ที่ไหม มาค่ะทุกคน ตอนนี้ยายมะลิจะพาทุกคนมาดูผักดองยายมะลิเมื่อเช้านี้ยายมะลิพาทุกคนมาทำผักดอง กะหล่ำแล้วก็ ขึ้นช่ายแล้วก็มะเขือ นี่ตอนนี้ส่งกลิ่นหอมมากตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วค่ะทุกคนเมื่อเช้านี้ยายมะลิพาทุกคนมาทำตอน9 โมงเช้าเนาะตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วนี่ได้กลิ่นหอมเลย <laughs> กลิ่นหอมของความเปรี้ยวออกมาแล้วค่ะทุกคนนี่ อันนี้ยายมะลิก็ตักใส่ถ้วยไปแล้ว เดี๋ยวยายมะลิจะพาทุกคนมาชิมนะคะว่าอร่อยแค่ไหน จะเปรี้ยวแล้วก็กลมกล่อมแค่ไหน นี่ทำวันเดียวก็ได้กินแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมผักดองเลยค่ะ เปรี้ยวกำลังดีกับทุกคนนี่อร่อย อร่อยเปรี้ยวแล้วจริงๆ เปรี้ยวกำลังดี ยายมะลิไม่ทำเค็มมาก อร่อย อร่อยกำลังดีเลยค่ะทุกคน ลองไปทำกินดูนะคะนี่โอ้ ตอนนี้บ้านยายมะลิลมแรงมาก <laughs> ลมแรงแรง นี่ อร่อยจริงนะคะทุกคนนี่ ถ้าได้กินกับน้ำพริกนะสุดยอด อร่อย <laughs> นี่แหละค่ะชีวิตของยายมะลิที่อยู่ต่างประเทศที่กวมอเมริกา อยากกินอะไรก็ต้องทำกินเองนะคะทุกคนที่นี่เพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้เนาะไม่เหมือนเมืองไทยอย่างเมืองไทยเนี่ยไปตลาดผักดองถุงนึงก็ได้กินแล้วไม่ต้องทำยากแต่ที่นี่นะคะทุกคนทุกอย่างถ้าเราอยากกินเราต้องทำกินเอง เนี่ยอย่างเงี้ยมะลิอยากกินอะไรก็ทำกินเองผักดองเอยอะไรเอยอาหารทุกอย่างที่เราอยากกินเราก็ทำกินเอง แต่มันก็ดีนะคะทุกคนมันได้รสชาติ ของที่มันได้รสที่เราชอบเนาะเปรี้ยวหวานมันเค็มตามที่เราชอบตามที่เราต้องการได้ แล้วก็ความสะอาดก็เหมือนกัน แต่เราทำเองนี่แบบว่าเราควบคุมความสะอาดของเราได้นะเรากินเราก็มีความมั่นใจว่าทุกอย่างที่เรา กินเข้าไปเราทานเข้าไปมันสะอาดมันก็จะดีสำหรับร่างกายของเราโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายมะลิด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะยายมะลิทำคลิปต่อไปจะได้ดูกันเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยายมะลิค่ะขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ